สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักของคนเกิดราศีธนูค่ะ เดี๋ยวกวางจะขึ้นวันที่ไว้ให้ด้านบนนะคะ ช่องกวางนับแบบตะวันตกนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมค่ะ ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นกวางอยากจะให้ดูไว้เป็น guideline ค่ะ ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ส่วนใครอยากต้องการอะไรที่แบบต้องตัดสินใจอะไรในชีวิต ฉันจะไปต่อดีไหมนะคะ ลงทุนดีไหมนะคะ ความรักนี้คุ้มค่าแก่เราไหมนะคะ แบบนี้ค่ะอยากให้ดูส่วนตัวมากกว่า จะดูกับกวางก็ได้ หรือว่าจะดูกับหมอดูท่านอื่นที่ท่านถูกจริตก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่า อันเนี้ยมันตรงนะคะ ก็แสดงว่าไพ่สำรับนี้นะคะ หรือไม่การอ่านไพ่ของกวางก็อาจจะถูกจริตกับคุณก็ได้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงนะคะ ก็อาจจะต้องแบบเลื่อนผ่านไปเนอะ มันสามารถเลื่อนผ่านไปได้นะคะ จริงๆแล้วการดูดวงกันนะคะนะมันเหมือนการที่แบบต้องมีบุญสัมพันธ์กันนะคะ เหมือนกวางอาจจะได้เหมือนอาจจะเป็นชาติก่อนนะคะถ้าเกิดใครเชื่อเรื่องนี้นะมันเป็นเกี่ยวกับความเชื่อเนอะถ้าเกิดชาติก่อนเนี้ย กวางอาจจะแบบไปขอความช่วยเหลือของท่านมานะคะ แล้วชาตินี้เนอะกวางอาจจะต้องมาแบบช่วยเหลือท่านมารับใช้ในการดูดวงให้ท่านแบบนี้ก็ได้นะคะได้มาช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนอะมันมีความเป็นบุญสัมพันธ์กันนะการที่ท่านได้มาเจอคลิปนี้นะคะกวางก็คิดว่ามันอาจจะเป็นของท่านก็ได้นะงั้นก็ลองฟังดูก่อนนะกันนะคะแล้วค่อยตัดสินใจเนอะเรามาดูในเรื่องของพลังงานก่อนค่ะ พลังงานนี้นะคะจะใช้ได้ทั้ง3สถานะเลยนะคะ คนโสดค่ะขอโทษค่ะคนโสดนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะแล้วตอนแรกกวางเปิดไพ่มากวางแทบกรี๊ดนะกรี๊ดเลยไม่ใช่แทบกรี๊ดกรี๊ดเลยนะคะว่านะ ไพ่ออกมาค่ะนะได้ข้างอ่านดูข้างล่างนะคะสมหวังจ้า ช่วงนี้นะคะใครคิดอะไรไว้นะคะนะมันก็น่าจะได้สมหวังดั่งใจต้องการแล้วล่ะค่ะนะท่านอาจจะขอดาวขอเดือนมา <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะเห็นไหมมันเป็นรูปดาวนะหรือ ไพ่เนี้ยเปรียบได้เหมือนเป็นไพ่ The Star นะคะไพ่ The Star เนี่ยคุณอาจจะไปขอพรนะคะขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอจานขอเจ้านะคะขอข้าวขอแกงเนาะขอให้แบบโดนบันดาลให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรืออะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วนะถ้าเกิดคุณแบบขอมาเนิ่นนานแล้วแล้วคุณแบบตัดพ้ออยู่ในตัวเองว่าทำไมยังไม่ได้สักทีทำไมยังไม่เจอคนคนนี้สักทีหรือว่าทำไมเหมือนว่าชีวิตไม่ดีขึ้นสักทีจริงๆแล้วอ่ะมันมีประการหนึ่งเนอะประการหนึ่งก็คือบารมีเราอาจจะยังไม่ถึง เราอาจจะทำบุญมาอาจจะเกื้อหนุนชีวิตเราอาจจะไม่ถึงขั้นนั้นก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วถามว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ไหมรับรู้ค่ะรับรู้ว่าคุณจะต้องทุกข์ รับรู้ว่าคุณจะต้องแบบว่ามีความแบบผิดหวังเข้ามาหรืออะไรแบบนี้ ท่านรับรู้นะ เพราะคุณไปขอแล้วเนอะยังไงท่านก็ต้องรับรู้อยู่แล้วอะค่ะ แต่แค่บางทีเนอะเหมือนกับการที่เราจะช่วยใครเราจะไปขอให้ใครช่วยนะคะ เราก็ต้องช่วยตัวเองด้วย ดังนั้นบางทีบารมีเราอาจจะยังไม่ถึงก็ได้นะคะ ดังนั้นอย่าเพิ่งน้อยใจไป จริงๆแล้วว่าท่านอยู่รอบตัว ใครถามถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีคนมาดูดวงแล้วถามกับกวางมากมายนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยากบอกอะไร สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวไหมจริงๆท่านอยู่รอบตัวค่ะนะ อยู่รอบตัวนะ แล้วก็ ในเรื่องของการงานค่ะ ใครที่ไปสมัครงานไว้นะคะ มีสิทธิ์ค่ะจะได้งานตามที่หวังนะ มีสิทธิ์จะได้งานตามที่หวัง ใครนะคะ อยากได้อะไรนะ มันมีโอกาสมากเลยที่อยู่ๆจะมีคนน่ะเอาของสิ่งนั้นนะคะ เอามาให้คุณได้อย่างง่ายดายเนาะมันเป็นอะไรที่ไพ่มันพูดอยู่แล้วว่าสมหวังนะมันเป็นไพ่เลขหนึ่งด้วยนะคะ คือมันจะต้องมีอะไรที่แบบก้าวหน้านะ เริ่มต้นอ่ะความสัมพันธ์ก็ได้ใช่ไหมความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ การงานก็ได้ใช่ไหมคะ เนี่ยเป็นแบบนี้ค่ะ อาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ อาจจะได้ตำแหน่งที่เพิ่ม ขึ้นมาอีกหนึ่ง step อย่างนี้ ก็ยังได้เลยนะ ถือว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วกันนะคะ ขอให้พลังงานนี้นะ เกิดขึ้นกับคุณทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะแบบ มาดูมาส่องหรืออะไรแบบนี้ก็ขอให้ มันมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในตัวคุณแล้วกันนะคะอ่ะจบไปแล้วค่ะพลังงานเดี๋ยวเราจะไปดู ความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ มาดูไพ่คนโสดกันนะคะไพ่คนโสดค่ะ ด้านนี้เลยค่ะไพ่ใบแรก คือไพ่9ไม้ค่ะ ตามด้วย7ดาบค่ะ9ถ้วยค่ะ Hermit ค่ะ แล้วก็6เหรียญค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีงานเยอะนะคะ งานเยอะงานแยะมากมายเข้ามาก็ได้นะคะ แล้วก็ถามว่าจะมีคนเข้ามาไหมก็มีคนเข้ามาค่ะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคนสังคมหรือตัวคุณนั้นนะคะช่วงนี้นะอาจจะไปเจอใครนะคะ หรือว่าอาจจะชอบอยู่กับเพื่อนแบบนี้ก็ได้ ชอบอยู่กับเพื่อนชอบสังสรรค์กับเพื่อนเพราะงานมันค่อนข้างเครียดถูกไหมงานมันเยอะมากมายดังนั้นก็คุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะไปสังสรรค์ปาร์ตี้ซะมากกว่า อาจจะเจอจากเพื่อนของเพื่อนนะคะ มีการมี connection ขึ้นมาจากงานสังคมแบบนี้ก็ได้คนที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ แล้วคนที่เข้ามาในชีวิตคุณค่ะ อาจจะเป็นคนที่ตอนนี้กวางคิดว่ามีโอกาสมากๆเลย ที่คุณจะเจอคนที่แบบเหมือนทำบุญมาร่วมกัน ไม่ว่าคุณจะเจอที่ไหนอาจจะปาร์ตี้ หรือว่าอาจจะที่ทำงานก็ได้นะคะ อาจจะแบบในที่ทำงานก็ได้นะ หรือไม่อาจจะเป็นการที่คุณไปทำบุญในที่ต่างๆ แล้วได้เจอคนคนนี้ก็ยังได้เลยนะคะ อาจจะมีอายุเยอะด้วยนะคะไพ่ Hermit คือไพ่ฤาษีเลยนะ อายุเยอะมากกว่านะอาจจะแบบ5ปี10ปี แต่กวางไม่อยากจะให้ทุกคนไปจำกัดแบบตีวงขนาดนั้นนะคะว่าจะต้องเจอคนแบบนี้ตามแบบนี้นะคะ อยากให้เปิดใจเข้าไว้ค่ะ คนโสดนะสำหรับคนโสดเนอะ มันเรามีสิทธิ์เลือก เรามีสิทธิ์ที่เปิดใจใครต่อใครนะคะ แล้วก็ให้ระวังนิดนึงค่ะ กับคนที่เข้ามานะ มีไพ่7ดาบด้วยค่ะ เขาอาจจะมีอะไรแอบแฝงนะ นะคุณลองสังเกตนะคะเห็นไหมไม่มีชายคนนี้กำลังแบบมองคนคนนี้อยู่นะคะเราก็แบบ มีอุปกรณ์ด้วยมีอาวุธด้วยนะคะอาวุธพร้อมมืออะไรประมาณนี้นะคะแบบแทงข้างหลังเราได้ง่ายๆเลยนะคะ และอาจจะมาในเรื่องของรูปของเรื่องเงินก็ได้นะ ดังนั้นเราอย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งที่จะแบบผีผามใจเร็วไปเราต้องเรียนรู้นิสัยเขาให้ดีค่ะนะคะ มีไพ่7ดาบยังบอกอีกในหนึ่งว่า คุณน่ะถึงแม้จะโสดแต่มีคนที่แอบชอบใช่หรือเปล่านะคะถ้าคุณมีคนที่แอบชอบอย่าลืมคอมเมนต์มานะ ถ้าคุณมีคนที่แอบชอบเห็นไหมพลังงานเขียนว่าอะไร สมหวังค่ะมีโอกาสค่ะมีโอกาสจะได้สมหวังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกวางก็อยากจะเตือนนะคะว่า อาจจะเนี่ยเขาอาจจะมาในรูปแบบต่างๆดังนั้นก็ศึกษาดูใจไว้ให้เยอะๆค่ะ ไพ่ถึงแม้ไพ่7ดาบมันสามารถตีความว่าการแอบคิดถึงหรือแอบชอบได้ก็จริงแต่ว่ามันอีกแนวหนึ่งก็คือแอบแบบ ในรูปแบบที่มันนิเกทีฟอะค่ะแอบนินทา หรือไม่ก็อาจจะแบบแอบแบบ อยากจะทำให้เรารู้สึกไม่ดี มีอะไรซ่อนเร้นอะว่าง่ายๆนะมีอะไรซ่อนเร้นดังนั้นต้องระวังนะคะสำหรับคนโสดขอโทษค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาต่อเรามาดูคำแนะนำดีกว่าเนอะว่าคำแนะนำยังไงดีนะคำแนะนำ พอดีเมื่อกี้กวางแบบ ดูดวงไลฟ์สดใน TikTok อะนะคะก็เลยแบบยังไม่ได้เก็บโต๊ะแล้วก็ เลยดูต่อไปเลย อ่ะ เห็นไหมว่าเนี่ยไพ่คำแนะนำนะว่านะคือมันไพ่คำแนะนำที่ดีมากๆเลยนะคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบมีตำหนิก็ได้นะคะเห็นไหมไพ่เดทขึ้นมาคนที่มีตำหนิคนที่แบบแต่งงานแล้วแล้วกำลังเอ้ยไม่ใช่กำลังหย่าร้างสิต้องพูดว่าหย่าร้างแล้วนะคะแบบนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ยังได้เลยนะคะนะใครอยากมีสเปคอยากจะมีแฟนเป็นชาวต่างชาติก็อาจจะมีชาวต่างชาติที่เข้ามาก็ได้แต่อย่างแรกด้วยนะคุณต้องเปิดใจด้วยนะคะคุณต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้เขานะต้องเปิดใจที่จะเรียนรู้ว่าเขาคนนี้เนี่ยเข้ามาศึกษาดูใจแล้วจะเป็นยังไงต่อไปบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ คนคนนี้นะคะที่เข้ามา เราก็ต้องเผื่อใจไว้อีกนะเผื่อใจไว้อีกเพราะว่าอะไรไพ่เมจิกเชียขึ้นมาเราจะหลงเสน่ห์เขาได้ง่ายๆเลยค่ะ นะใครก็ไม่รู้ทำอะไรก็เก่งไปหมด ทำอะไรก็ดีไปหมดจะแบบท่วงท่าแต่ละทีก็ดูมีเสน่ห์มีเสน่ห์อารมณ์ประมาณนั้น hot like a fire เลยนะคะ ดังนั้นเราก็ต้องระวังเพราะคนแบบเนี้ยก็ดูน่ากลัวถูกไหม เขาเข้ามาในรูปแบบดูเจ้าชู้ดูมีเสน่ห์แน่นอนก็อาจจะมีคนเขาแบบติดพันเยอะเราก็ต้องศึกษาไปก่อนนะคะอย่าผีผามเด้ออ่ะมาต่อกันที่ไพ่ The World ไพ่ The World ค่ะ ก็คือคุณอาจจะได้เจอใครที่แบบต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะอย่าจำกัดตัวเองค่ะอย่าปิดกั้นตัวเองต้องอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะบางทีเราต้องเปิดโลกกว้างอย่างคนคุณอาจจะเคยคิดว่าเฮ้ย การแบบ ไปโหลดแอป dating เนี่ยมันไร้สาระมากๆเลยอะมันรู้สึกว่ามันไม่โอเค มันจะมีคนจริงใจเหรอ เฮ้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็น destiny อ่ะ มันเป็น destiny ที่คุณจะต้องได้เจอคนคนนี้ มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ถูกไหม น้อยแต่มันก็เกิดขึ้นได้ ลองดูดีกว่าไม่ลองนะคะ ไพ่ The World ก็ยังมาบอกว่า คนคนนี้นะคะ ก็อาจจะเข้ามาเหมือนแบบ จริงจังกับคุณเลยอ่ะ จริงจังกับคุณเลยนะคะ แล้วบางทีนะ การที่คุณไปแอบชอบเขาอาจพูดอีกแง่นึงด้วย ถ้าที่คุณไปแอบชอบเขาจริงๆแล้วเขาอาจจะรู้ด้วย เขาอาจจะรู้ตัวนะคะ ว่าคุณอ่ะมีความรู้สึกดีๆให้เขา ดังนั้นก็อาจจะลองพัฒนาสานสัมพันธ์ไปต่อเรื่อยๆนะคะ เรียนรู้กันไปเรื่อยๆค่ะ นั้นเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ มีไพ่ Hanged Man นะคะ เริ่มจากด้านนี้ค่ะ แล้วก็ไพ่7ไม้ค่ะ ตามด้วย Hierophant ค่ะ Strength ค่ะ แล้วก็2ดาบค่ะ ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์นี้กวางมองแล้วดูแล้วเหนื่อยค่ะ เหนื่อยนะ บางคนอาจจะต้องแบบ อาจจะมีอีโก้ใส่กันเนอะ อาจจะไม่ใช่อีโก้ใส่กันสิ อาจจะมีความเงียบใส่กันจนแบบบางทีเราไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรนะ ไม่รู้ว่าการที่เขาแสดงออกแบบนี้ รู้สึกแบบนี้จริงๆหรือเปล่านะคะ มันมีความที่แบบว่าเรา communication อะมันแบบ ไม่ได้อะ อันนี้คือไพ่ของการ communication นะคะ อาจจะแบบว่าการพูดการสื่อสารอาจจะรู้สึกว่าเหมือนคนละภาษา บางทีเราคิดแบบนั้นไม่ใช่บางทีเขาคิดแบบนั้น เขาทำอีกอย่างนึงอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใครที่ คิดว่า ถ้าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบว่าเขาจะกลับมาหรือยังหรือว่าหายไปในช่วงนี้นะคะ เขามีโอกาสจะกลับมานะ มีโอกาสจะกลับมาค่ะ ไพ่ Strength เนี่ยคือไพ่ของการที่แบบเขาอาจจะกลับมาเลย มีไพ่มี สัญลักษณ์เห็นไหมข้างล่างเนี่ย นะคะ Infinity ค่ะ ยังไงเขาก็จะกลับมาค่ะ เขาจะกลับมาคุยกลับมาพูดคุยเนอะ แต่ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนได้ไหม มันอาจจะไม่ชัดเจนนะ แล้วมีไพ่ Hierophant ขึ้นมานะ บ่งบอกว่า มันอะไรต้องเกี่ยวข้องกับการมีศีลธรรม ดังนั้นกวางอาจจะคิดว่าเขานะคะ เขาหรือไม่ก็ตัวคุณนะ อาจจะมีใครอยู่แล้วนะคะ หรือว่าอาจจะคบใครหลายคนทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ชัดเจน ดังนั้นไพ่ Hierophant ค่ะ ขึ้นมาเตือนว่า คุณจำเป็นจะต้องทำให้มันถูกศีลธรรมนะ อย่าพยายามที่มันจะแบบ มากกว่านี้ ดังนั้นสิ่งที่คุณอาจจะแบบขอนะ ถ้าคุณขอในสิ่งที่มันผิดศีลธรรม แน่นอนว่ามันไม่ได้แน่นอน ใครยังไม่ได้ฟังในเรื่องของพลังงานสามารถย้อนกลับขึ้นไปฟังได้นะคะ ถ้าคุณขอในเรื่องแบบนี้ ไม่สามารถให้ได้แน่นอนนะคะ เทวดาอาจจะไม่ให้ได้ อาจจะให้ไม่ได้หรอกค่ะนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ กวางคิดว่าในการที่คุณอาจจะไปขอเนี่ย คุณรู้ไหม คุณรู้นะ มีไพ่ Hanged Man ขึ้นมา นั่นคือหมายถึงว่าคุณรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คุณรู้ว่า เหตุการณ์มันเป็นแบบไหนหรืออะไรแบบเนี้ย แต่บางทีนะ การที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic หรืออะไรแบบเนี้ย คุณก็รู้ และคุณก็พยายามที่จะอยู่กับมัน อยู่กับใช่อยู่กับ toxic เนี่ยแหละค่ะอยู่กับ toxic relationship เนี่ยแหละค่ะอยู่กับปัญหาเห็นไหมห้อยหัวอยู่อย่างนี้นะผูกตัวเองเอาไว้กับเถาวัลย์ทั้งที่แบบ มือนะสามารถเอื้อมมาแกะเถาวัลย์แล้วออกได้นะคะเห็นไหมแล้วก็มีแสงสว่างตรงหัวเนี่ยแสดงว่ามีความรู้นะมีความรู้รู้อยู่แก่ใจค่ะแต่ก็ยังคงทรมานตัวเองอยู่แบบนั้น เหมือนกับตอนนี้ค่ะคุณเขาไม่สามารถให้ความชัดเจนคุณได้คุณก็ยังคงทรมานอยู่ในความไม่ชัดเจน นะคะกวางถึงบอกตั้งแต่แรกเลยว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเหนื่อย คุณอาจจะสู้เพื่อได้มาแต่พอสู้ไปสู้ไปแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่ใจต้องการ นะคะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำดีกว่าค่ะว่าคำแนะนำนะ ว่าจะเป็นยังไงถึงมีความสมหวังมันอาจจะไม่ได้สมหวังทุกอย่างทุกคนนะคะแต่ถามว่าอีกแง่หนึ่งนะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถจะชัดเจนได้ไหมมันสามารถชัดเจนได้นะถ้าเขากับคุณไม่ได้มีใครนะคะในเมื่อคุณไฟท์มาตั้งนานแล้วคุณสู้กับมันมาตั้งนานแล้วนะคะดังนั้นความสัมพันธ์นี้มันอาจจะคุ้มค่าที่จะอยู่กับคุณก็ได้ นะคะแล้วก็ไพ่สเตรนขึ้นมามันเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ มันแยกจากกันไม่ได้อะมันติดอะมันติดหนึบเลยอะมันแยกจากกันไม่ได้เขาไปยังไงเขาก็ต้องเข้ามาหา เขากับคุณเนี่ยเหมือนแบบเกิดมาได้แบบคือมีเสน่ห์ ต่างคนต่างดึงดูดกัน อารมณ์ประมาณนั้นไพ่สองดาบอะยังพูดถึงอีกว่านะบางทีมันอาจจะมีช่วงเวลานี้อาจจะต้องเลือกอะไรสักอย่างนะคะมันอาจจะมีสองอย่างมาให้เลือกแบบนี้ก็ได้นะคะเลือกที่จะชัดเจนเลือกที่จะไม่ชัดเจนเลือกคุณหรือไม่ก็เลือกเขาอารมณ์ประมาณนี้ไพ่ขึ้นมานะคะมีไพ่ Hermit นะคะมีไพ่ ราชาถือไม่ใช่อัศวินถือดาบค่ะแล้วก็ตามด้วย The Sun นะทุกๆอย่างค่ะ ไม่ว่าที่มันจะเก็บความลับมาเนิ่นนานที่คุณพยายามสู้ต่อมาสู้กับมันเนี่ยมาเรื่อยๆเนี่ย มันกำลังจะชัดเจนขึ้นค่ะไพ่ The Sun The Sun ก็คือพระอาทิตย์เนาะ มันกำลังจะสว่างขึ้นมานั่นเองนะคะทุกๆอย่าง ไม่ว่าที่คุณตอนแรกคุณอาจจะผิดหวังนะคะพอตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าตาสว่างอย่างนี้แบบนี้ก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันคลุมเครืออยู่ นะคลุมเครือไปมาไม่รู้ไม่ชัดเจนสักทีแล้วตอนนี้ไพ่ The Sun ขึ้นมามันกำลังจะชัดเจนขึ้นชัดเจนที่ว่าเขากำลังจะชัดเจนกับคุณหรือว่าชัดเจนที่ว่า เขาอาจจะไม่ได้เลือกคุณแบบนี้ก็ได้นะคะดังนั้นความเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับความไม่ชัดเจนของคุณค่ะ มาดูคนมีคู่กันนะคะคนมีคู่มีไพ่ The Fool ค่ะ2ถ้วยค่ะแล้วตามด้วยราชาถือเหรียญค่ะแล้วก็9ถ้วยนะคะแล้วก็อัศวินถือไม้ค่ะ เหมือนกับว่า ใครคุณอาจจะเป็นครอบครัวก็ได้นะ หรือไม่คุณอาจจะเป็นคู่รักก็ได้ แต่ว่าการที่คุณเป็นคู่รักกันเป็นที่ครอบครัวกันเนี่ย มันมีส่วนหนึ่งอะค่ะที่ว่าความ private อะมันอาจจะไม่มีละความอิสระนะคะ หรือว่า ความส่วนตัวอย่างเงี้ยมันไม่มี มันอาจจะต้องแชร์กัน เธอไปไหนฉันไปด้วย เธออยู่ไหน เธอต้องบอกฉันด้วยนะ ยิ่งถ้าเกิดความสัมพันธ์ที่แบบมีเด็กแล้วมีลูกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ยิ่งแบบ ไม่มีความอิสระเลยนะคะ ดังนั้นช่วงนี้ค่ะ คู่ของคุณหรือไม่ก็ตัวคุณนะคะ อาจจะแบบอยากท่องโลกกว้าง <laughs> อยากจะไปเที่ยว อยากจะอยู่กับเพื่อน อยากจะเข้าสังคม อยากจะไปที่ต่างๆ ที่ไหนก็ได้ที่มันไม่ได้อยู่กับที่บ้านนะคะ อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ อยากจะคุย อยากจะอะไรประมาณนี้ค่ะ เห็นไหม ถือสะพายกระเป๋าออกไปเลยค่ะ อยากขอให้มันเป็นแค่ไปเที่ยวอ่ะ ขอให้แค่ว่าเขาอยากจะไปเที่ยวเท่านั้นนะคะ แต่ไพ่ The Fool เนี่ยมันเป็นไพ่ของความโสดก็ได้นะ ไม่อยากจะให้แบบ คิดว่าในการที่ เขารู้สึกอึดอัดกับความเป็นครอบครัวมานาน หรือว่าไม่มีการเป็นส่วนตัวเนี่ย เขาอยากจะโสดหรืออะไรแบบนี้นะคะ ไม่อยากจะคิดแบบนั้นนะ แต่ว่ามันก็สามารถคิดได้ว่ามันเพราะว่ามันเป็นไพ่ของความโสดนะคะ เขาอยากจะแอคตัวเองว่าโสดก็ได้แบบมีแฟนแล้ว แต่เวลาทำงานหรือว่าออกนอกสถานที่ เฮ้ย ไม่มีใครหรอก เป็นคนโสด อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไปได้นะ และอีกอย่างตัวเขานั้นมีเสน่ห์แรง เพราะว่าอะไร เขามีทั้งเงินค่ะ แล้วมีทั้งงานที่ดีค่ะ นะ มีเสน่ห์ในการที่พูดคุยกับคนอื่นได้อย่างดีด้วยนะคะ แบบโปรยเสน่ห์ พูดจาอ่อนหวานนะ มันมีความอ่อนหวาน แต่จริงๆถ้าเกิดตามไพ่เนี้ย ราชาถือเหรียญเนี่ยอาจจะไม่ค่อยหวานนัก แต่ว่าก็ มีเงินเปย์อะไรประมาณนี้ฉันสามารถเอาซื้ออย่างงู้นมาเป็นของขวัญให้อะไรแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ กวางยังมองอีกว่าใครที่ยังเป็นแฟนอยู่นะ ถามว่าจะพัฒนาไหม ถามพี่กวางจะพัฒนาไหมความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสพัฒนามากๆนะคะ มีโอกาสแบบมันครองคู่กันนะ พัฒนาแบบลงหลักปักฐานได้ เพราะอย่างไพ่พลังงานตรงนี้มันก็ขึ้นด้วยว่าไพ่พลังงานมันคือความสมหวังนั่นเอง มันคือความสมหวังมันก็คงจะต้องเป็นแบบนั้นนะคะนะ แต่ว่าเราอย่าไปบีบบังคับมากนะคะ ยังไงเขาก็เป็นลูกไก่ในกำมืออยู่แล้วนะคะ อย่าไปบีบบังคับมากนะคะ ถ้ายิ่งบีบบังคับเขาก็ยิ่งอยากจะออกนอกลู่นอกทาง ก็ยิ่งอยากจะไปเที่ยว ยิ่งอยากจะเข้าสังคมมากๆเลยนะ บางวันเนี่ย บางทีบางคืนอาจจะไม่กลับบ้านด้วยมั้งเนี่ยนะ ก็ ต้องนะให้อิสระเขาบ้างนิดนึงค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างไพ่จะบอกว่าอะไรเนาะเห็นไหมไพ่คำแนะนำยังเป็นไพ่สามไม้เลยคือการเดินทางนั่นเองคือห่างออกไปนะคะ คือการเดินทาง แล้วก็ไพ่6ไม้นะคะ ก็คือการเดินทางเช่นเดียวกันไพ่2ไม้ก็เช่นเดียวกัน คือการเดินทางอีกเช่นเดียวกัน เขาคนนี้เขาคงอยากเดินทางมากๆเลยอะค่ะ คู่ของคุณหรือไม่ก็ตัวคุณนะคะ อยากจะรู้สึกว่าอยากจะอิสระ อยากจะไปเที่ยวบ้างบางทีเราอาจจะลองปล่อยเขาไปบ้างนะคะ ลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้าเกิดตรงไม่ตรงยังไงนะคะ สามารถบอกกวางได้นะ วันนี้กวางอ่านแค่แบบแค่มุมเดียวนะคะ ไม่ได้อ่านแบบหลายๆมุมนะคะอ่ะใครถ้าเกิดชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็กด Subscribe กวางด้วยนะคะ อย่าเพิ่งกด dislike กันเลยนะ กวางแบบหมดกำลังใจมากๆเลยช่วงนี้นะคะ ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัวกับกวางนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยอ่ะดูตามข้อมูลตรงนี้เลยนะคะไลน์นะแต่ว่ากวางอ่ะ ลงลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ อยู่ด้านล่างกดได้เลยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ